สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อคิดว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยทำงานมาเหนื่อยๆทั้งเดือน แต่พอใกล้สิ้นเดือนทีไร เงินมันมันเหมือนจะหายไปหมดเลย รู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่แบบ ลึกๆก็ยังไม่อยากถอดใจยังอยากหาทางออกอยู่ เราไปเจอข้อมูลหนึ่งมาค่ะ น่าสนใจมาก เป็นแนวทางง่าย ๆเลย ที่อาจจะช่วยให้เราค่อยๆ ขยับออกจากเอ่อวงจรแบบนี้ได้ใน หกสิบ วัน ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องมีความรู้อะไรซับซ้อนเลยค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่เอ่อเรียกว่าจับต้องได้จริง ๆ นะครับ เพราะมันสะท้อนชีวิตคนทำงานเยอะมากเลยในตอนนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่อายุอาจจะสัก ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ ที่รายได้อาจจะยังเอ่อไม่เกิน หมื่นแปดพันหรือประมาณนั้น กลุ่มนี้เขาก็จะมีภาระใช่ไหมครับ ทั้งค่าเช่าบ้าน ค่ากินอยู่ ไหนจะเรื่องครอบครัวอีก คือการจะเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับการเงินใหม่ๆเนี่ยมันเลยดูยากไปหมดเลย เพราะงั้นการมีแนวทางที่มันแบบทำได้จริง ไม่ได้ไปเพิ่มภาระเขาเนี่ย อันนี้สำคัญมากครับ
ใช่เลยค่ะ นึกภาพตามแล้วคือ ตอนใกล้สิ้นเดือนที่เงินมันเหลือน้อยๆ บางทีต้องไปหยิบยืมคนอื่นมันบั่นทอนใจมากเลยนะคะ ซึ่งในข้อมูลที่เราดูมา มีประโยคหนึ่งที่ชอบมากเลย เขาบอกว่า ผมเข้าใจดีคุณไม่ได้ใช้เงินเกินตัว แต่ชีวิตมันบังคับ มันจี้ใจดำเลยนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าเราฟุ่มเฟือยนะ แต่บางทีมันมีค่าใช้จ่ายจำเป็น หรือเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาตลอด
ครับผม ซึ่งซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ข้อเสนอจากแหล่งข้อมูลเขาน่าสนใจ เขาไม่ได้บอกว่า เอ้า ต้องไปลดค่าใช้จ่ายแบบสุดๆเลย หรือต้องรีบหาเงินเพิ่มเดี๋ยวนี้เลยนะ แต่เขาเสนอเทคนิคง่าย ๆ เลยคือ ลองออมวันละ สิบ บาท ใช่ครับ วันละ สิบ บาทติดต่อกันให้ได้ หกสิบ วัน ถามว่าทำไมต้องแค่ สิบ บาท ก็เพราะมันเป็นจำนวนที่เอ่อน้อยมากจริง ๆ น้อยพอที่เกือบทุกคนน่าจะพอแบ่งออกมาได้ โดยที่ไม่กระทบค่าใช้จ่ายหลัก ๆ ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ มันเหมือนไปลดกำแพงในใจเราก่อนว่าแบบ เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ไม่มีเงินพอออมหรอกอะไรแบบเนี้ยพอมันง่ายมันก็เลยเริ่มได้ทันทีไงครับ
ค่ะอาจจะมีคนคิดว่าแค่นี้เองเหรอ จะช่วยอะไรได้ แต่พอลองนึกภาพตามจริง ๆ นะ การหยอดเหรียญสิบ ใส่กระปุกทุกวัน หรืออาจจะตั้งโอนในแอปแค่ สิบ บาท มันเป็นอะไรที่ ใช่ มันทำได้เลยไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องรออะไรเลย เหมือนเป็น challenge เล็ก ๆ ให้ตัวเองแบบ สิบ บาท challenge อะไรทำนองนั้น อันนี้คือจุดสำคัญที่เขาเน้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จุดสำคัญจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข หกร้อย บาท ที่เก็บได้ตอนครบ หกสิบ วันจะด้วยซ้ำนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่มันลึกกว่านั้น คือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าวินัยเล็กๆ ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็การสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา การที่เราทำอะไรบางอย่างซ้ำๆทุกวัน แม้มันจะเล็กน้อยมากก็ตามนะ แต่มันคือการฝึกสมองเรา ฝึกพฤติกรรมเรา เหมือนเรากำลังส่งสัญญาณบอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันควบคุมบางอย่างได้นะ ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ แล้วไอ้จุดเล็ก ๆ นี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค่อยๆนะครับ ค่อยๆ หยุดวงจรชีวิตเดิมๆ วงจรการเงินที่มันอาจจะวนซ้ำมาหลายปีแล้ว ด้วยการกระทำเล็กๆ แต่เราทำมันสม่ำเสมอครับ
อ่า ในแหล่งข้อมูลเขาก็มีเปรียบเทียบไว้น่าคิดเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็เหมือนเดิมทุกอย่าง เดือนชนเดือนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าลองวิธีนี้ดู แม้เงินก้อนแรก หกร้อย บาท มันอาจจะดูไม่เยอะ ไม่ได้พลิกชีวิตอะไรทันที แต่มันอาจจะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆ มันคือการสร้างโมเมนตัมเล็กๆ ให้ตัวเอง พิสูจน์ให้เห็นว่า เฮ้ย เราเริ่มได้จริง ๆ นะ แม้จะเริ่มจากจุดเล็กมากๆก็ตาม อันนี้มันก็สอดคล้องกับแนวคิดรวยเงียบที่เราเคยคุยกันนะคะ คือไม่ได้เน้นโตเร็ว แต่เน้นสม่ำเสมอ
ถูกต้องเลยครับ การเริ่มต้นเล็กๆ แบบนี้ มันคือการสร้างหลักฐานให้ตัวเองเห็นจริง ๆ ว่าเราทำได้ ไอความรู้สึกว่าฉันทำได้นี่แหละครับ มีค่ามากเลยนะ มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงเล็กๆกันนะครับ ที่จะทำให้เราอยากทำต่อ อยากไปปรับพฤติกรรมอื่น ๆ หรืออยากหาความรู้เพิ่ม โดยเฉพาะกับคนที่กำลังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ การได้เห็นความสำเร็จเล็ก ๆ ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ย มันช่วยเติมพลังใจได้ดีมากเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้จากแหล่งข้อมูลเนี่ยก็คือการกลับมาย้ำเตือนว่า อย่าดูถูกการเริ่มต้นเล็ก ๆ เด็ดขาด เพราะว่าทุกความสำเร็จใหญ่ ๆ ไม่ว่าเรื่องอะไร มันก็เริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ที่มั่นคงแบบนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ ถึงทางมันอาจจะดูยาว อาจจะเหนื่อยบ้าง แต่การที่เราไม่หยุดเดิน การที่เราเริ่มขยับถึงจะนิดเดียวก็ตาม มันก็ดีกว่าการอยู่เฉยๆแน่นอนสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เออ ฉันก็เหนื่อยนะ แต่ฉันยังไม่อยากยอมแพ้จริง ๆ นี่อาจจะเป็นก้าวแรกที่ลองดูได้เลยค่ะ
ครับ เป็นการสรุปที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยครับ ผมก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้ลองกลับไปคิดกันดูว่า นอกจากเรื่องการออมวันละสิบ บาทแล้วเนี่ย ลองมองในชีวิตประจำวันของเราดูนะครับ มีการกระทำเล็กๆอะไรอีกบ้าง ที่เราพอจะทำได้สม่ำเสมอ เพื่อจะค่อยๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน หรือเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตของเราได้อีกบ้าง เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ ๆ เสมอไปนะ